ในแง่ของธรรมะ ฉันต้องเป็นลูกที่ดีของแม่ แต่ในฐานะที่ฉันเป็นโอรสของเสด็จพ่อในนครเชียงฟ้า กฎหมายคือกฎระเบียบของชาติ แต่ฉันไม่ทำอ่ะ ฉันเป็นแบบอย่างกับประชาชนได้ยังไงไม่ฉันเองผิดกฎหมายเสียแล้ว ฉันคิดว่าฉันจะผูกคอตัวเองได้ดีไหมไม่ไม่ได้กับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ที่จะไปในวัดวันนี้เอง ไปวัดเชียงราก เอายาพิษไปปลงไปจนชีพประเจต้าไม่ ฉันจะไปกราบ ทูลเสด็จพี่เทพฤทธิ์ฉันจะสารภาพไปหมดเลยว่าแม่ฉันอยู่เบื้องหลัง ขอให้พระเชษฐากลับมาเป็นองค์ราชาในนครนี้ ฉันจะพูดได้หมด กราบแทบเบื้องพระบาทของพระแม่เจ้าจันทา ขอให้ไปนำยาแก้ไม่พระแม่จันที่มาหายป่วยเถอะ ขอให้เรื่องมันยุติตรงนี้ แต่เต้าใจเทพฤทธิ์ไม่ยอมอะครับ เพราะว่าแม่จันทิมาประชวรมานานเกินแล้วนี่ครับแล้วไม่รู้อีแกได้เลยไหม แต่ถ้าแกนำเรื่องนี้กราบทูลมอบพอแจ้งจวนล่ะครับ ข้าแม่เจ้าจันทาก็ต้องทุกข์ร้านชีวิต ถ้าพระเชษฐาไม่ทรงอภัยในความเมตตา ให้เมตตาในความบริสุทธิ์ใจของฉันเนี่ยเหรอ ถ้าแม่จันทาไม่ยอมเหรอยาพิษนี้มันมีอยู่แล้ว ฉันจะกินให้ดู ฉันจะตายให้เห็นพวกเราสามคนไปทั้งหมดนี่ฉันจะแบ่งยาพิษให้คนละครึ่งกินกันให้หมด ผมบอดีเผื่อนี่มาบ้านลูก อะไรนะ ผมน่าว่าไม่ได้ไป บอดีเกลือว่ามันนี่มาเยี่ยม ให้เจ๋งไปนะหนุ่ยไม่ไปก็ได้ฉันไม่ว่าหรอกไอ้หนุ่ยมันเปล่านี่ ตากินตา ใจสั่งให้กินไป หนุ่ยไม่ไปฉันก็ไม่เคยคิดจะบังคับนะหนุ่ยคนเราไม่ได้เห็นกันตรงนี้ ใช่หนุ่ยอาจจะรักชีวิตฉันก็รักแต่ฉันคิดว่าชีวิตอยู่ไปก็ทุกข์ มันทุกครั้งเดียวได้ดีกว่าคนเราเกิดมาตายทั้งนั้นตายช้าหรือเร็วตอนนั้นเอง เทกไปไหมไปครับ ฉันแบ่งยาพิษให้กิน เถื่อยกกระโยมแฮม ไอ้โลกวันนั้นองค์ใจเทพธรรมนี่จัดสมประนามแล้วเทพธรรมคือมีความบริสุทธิ์ประไทยมึงกินแน่ถ้าคนเดินเลยนี่ ต้องรวมช่วยเหลือกับแม่จันทาแต่นี่พระองค์ไม่เอาอะ แม่ก็เคารพกฎหมายก็นับถือ ตายก็ตาย กูตายอย่างหน่อยแม่หมอตัดเสียรอยรองกันตายหกเม็ดเนี่ย มีให้หนุ่ยกว่าได้พวกก็ตายใช่แจ้ตายหกมือเอาที่ กูตายไก่เสีย อ๋อ เปียใจอ๋อ แต่เท่งนะบางทีถ้าสวรรค์มองเห็นความบริสุทธิ์ใจของเราเราจะเอากัน เราไปกันสองคนนะเท่งครับ ถ้าเกิดไปเชษฐาเทพฤทธิ์เข้าใจว่าฉันมีความแต่ตั้งใจดีมีความจริงใจและเราช่วยกันสองคนพี่น้องแก้ปัญหานี้ให้รู้ล่วง ให้แม่จันทานำยาแก้มาอาย่าเบื่อนี่ทุกยาแก้ก็ง่ายปึ๊ดนี่ใช่ ฉันจะให้รางวัลเท่งสักสิบล้าน ถ้านุ้ยไปก็ได้สิบล้าน แต่ไม่ไปก็ไม่เป็นไรแต่เท่งรับเงินไปเลยสิบล้าน แต่ว่าเกลือก็มันไม่รวยมาแหน่ไม้ก่อนมันกันนี่ นั่นเพียงแต่เกี้ยนจดไม้ไม่รู้นั่นไม้มัน ก็ว่ากูไปกันเอง ไปแล้วถ้าไปเจต้าเทพฤทธิ์แกเกิดเก้าเก้าใจกับกูไปถ้าแกกูโบกับกูลบอ่าไม่เอาปันนั้นไม่เอา ไปกับต้าว่าไม่ก้าวประต่อยก็กินยาพิษกันดิ อ่ะผมเดี๋ยวก่อยไปหาปืนอะไรนักบอกกูยิงไอ้เปรตเนี่ยตายเหรอเดี๋ยว ไอ้เก่งไม่ไหวเลย กูตายเมียมึงโยปลื้มมึงรอไหมว่าเมียมึงว่าน้องเจ้ากูนี่ ถามนุ้ยไปไม่ไปไป ตายก็ตาย ตายนะ ปันนี้นะครับไอ้นุ้ยถ้าไม่ไปกับยายมันไปโยนอาร่านเออไปไปไปกันไปไป ตอนนี้บอกว่าแสนปลื้มใจหรือนายโยธา อ๋อนั้นหมายว่ารวมเดินทาง เพื่อจะไปหาพี่ ออกจากตานี้จะพูดความจริง นี่ถือว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แม่รักลูกมาผิดทาง มาสร้างแต่ความทุกข์ใจ ทำอย่างไรไม่มีทาง เหมือนมากันกลางเสียทุกครา ข้าแม่เป็นลูกตีทำระยำหนักแต่ตากฎหมายเรามีรัก ชาติก็ยอมเกิดปัญหา เอาชีวิตเป็นเดิมพันตามสัญญานำโยธา ออดซื้อเต่าก้าวซาโล หอนน้องก้าวซาโล ความจริงมันเป็นสิ่งที่ไม่ตายครับแต่คนพูดเรื่องจริงไม่แน่ รักที่มันหลงทางรักที่แฝงไว้ด้วยกิเลสตัณหามันย่อมเกิด เป็นปัญหาขึ้นมาอย่างนี้ องค์ชายเทพธรรมตัดสินพระทัยแล้ว แต่ความจริงที่เจ้าพระองค์จะนำไปกราบทูล ต่อพระเชษฐาเทพฤทธิ์ ผลลัพธ์มันจะเป็นหลักประหารชีวิต หรือจะเป็นการอภัยโทษ ครับติดตามมาในสาระของนิยายครับ วันนี้ที่สำนักวัดเชียงราก เป็นวันที่องค์หญิงเกศแก้วเสด็จมาสร้างบุญสร้างกุศลตามที่ได้นิมิตฝันไปถึงองค์พระราชบิดา กราบนมัสการ ท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ อ้อเจริญพรลูก เป็นสุขเป็นสุขลุงนะสาธุเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ อ๋อเป็นสุขเป็นสุขลุงนะสาธุเลยค่ะ อ๋อเราไม่ว่าความกตัญญูนี่รู้คุณเลิศ นุยนานับว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐแสน ความกตัญญูรู้คุณเลิศประเสริฐแสนได้ตอบแทนผู้มีพระคุณ บุญที่ท่านเคยเลี้ยงรักษา โดยเจ้าพ่อบุปการี ที่เคยตะน้อมกล่องเปลียงจุบเลียงมาลูกบูชาระลึกถึง ตรึงหรือไต รู้ข้าวัดสัตตารู้หน้าที่สร้างความดี หน่วยหน้าอบรมด้วยนิสัย เมื่อยึดมั่นในธรรมารัตนตรัยจะปลอดภัย เมื่อเดินทางธรรมขององค์พระสัมมา อืมเจริญพรลูกเออได้เห็นเด็กๆรู้จักข้าววัดข้าววานี้ได้ในปัจจุบัน ถือว่าคนเรานี่ลูกอย่าตั้งอยู่ในความประมาทความดีมีโอกาสเราทำบุญกุศลเราสร้างลูกนะ ค่ะเธอเดินผ่านบริเวณลานวัดเห็นไหมล่ะลูกใบไม้ที่บนลานวัดนั้น ใบแดงใบเกี้ยวใบเหล็กใบอ่อนมันไม่แน่ลูกเออสังขารมันไม่เที่ยงเราสร้างบุญไว้เสียก่อน มามีโอกาส สาธุนะคะอาจารย์ชื่ออะไรอะลูก หนูชื่อเกศแก้วค่ะองค์ธิดาเกศแก้วค่ะอาจารย์จากนครเชียงอินโอ้เป็นธิดาองค์ราชาทศเทพเลยลูก อืมองค์ราชาเสด็จสวรรคตก็จริงแต่ราชธิดายังมาต่อบุญต่อกุศล วัดนี้เสด็จพ่อพระราชทานทรัพย์สินช่วยตนุบำรุงมาตลอดลูกเออ หนูฝันถึงเสด็จพ่อค่ะนั่นแหละลูกนี่แหละพ่อแม่มีชีวิต เราเลี้ยงดูตอบแทนสิ้นชีวิตทำบุญอุทิศส่วนกุศลค่ะขอให้พ้นบุญคุ้มครองป้องกันภัยลูกนะ สาธุค่ะท่านอาจารย์ขอให้ผลบุญในวันนี้นะคะ ช่วยคุ้มครองให้เสด็จแม่ปลอดภัยด้วยนะคะ เสด็จแม่องค์ราชินีปันวาซาลูกค่ะ เพื่อ ยักษ์นันทจักรค่ะ มันบีบบังคับให้เด็จแม่รับการวิวาห์ค่ะมันบอกว่าถ้าไม่ยอมแต่งงานนั้น ไอ้ยักษ์นันทจักรว่ามันจะทำลายชีวิตทุกชีวิตในนครเชียงอินค่ะ ไม่มีใครช่วยเหลือเสด็จแม่ได้หรอกค่ะ นี่ลูกพวกยักษ์พวกมารไอ้พวกรุกรานผู้อื่นโดยไม่แลเหตุผลไอ้พวกผ่านมันไม่คิดไร แต่เอาแต่ลูกโลกนี้แต่คนผ่านมันเก่งจริงมันครองโลกเสียแล้วแหละ ผู้ดีมีธรรมะธรรมะจะคุ้มครององคุลิมานต้นตกอยู่ในกิเลส ลงพิษเคยคิดจะเอาดาบฟันมารดาแต่ธรรมะเข้าไปแทรกซ้อน ทิ้งอาวุธเข้าสู้ธรรมะจนเป็นอรหันต์ลูกยึดมั่นในธรรมะ สาธุค่ะ ขอให้เสด็จแม่ได้ปลอดภัยด้วยเถอะ พอเจ้าคุณเด้อคอยอย่างนั้นนะจักมันเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเลยค่ะอย่ามาทำลายและถ้ามันมาจริงๆก็อย่าให้ตึงวังให้เทวดาฝ่าดินให้กว่าป้าอย่าตายห้องอย่าไปแฉงก็ลูก เราอย่าพูกอาฆาตพยาบาทแพ้เมตตาค่ะก็โตจะฉันเครียดนี้จับหัวข้าราชบริพารจนกันเหมือนไก่ ว่าหม่อแม่ว่าฉันแต่งงานไม่ได้มันจนเลยมันไม่พอใจค่ะก็โตจันเออใหญ่กว่าป้ามันเลยปุจจากคนเด้อไอ้หูกอบมันก็เหมือนกันแหละ ลูกสาวใครนั่งอยู่ใน วัดวา มองมาหน้าตาสวยดี งามจัง งาม ได เรื่องแล้ววัดเรา นี่แหละโบราณว่าขอบคนบ้าขาคนลู่นวก วันนี้องค์ใจเทพฤทธิ์วิกลจริตแรกหัวเช้า ไอ้เราอีบอกว่าลูกเจ้าเมืองมาไม่สบายอยู่กับเท้าก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่เหมาะ ถ้าไม่พูด องค์ยิ่งมาสร้างบุญสร้างกุศล เดือดร้อนแล้วอาจารย์คะเอกชัยบวชอยู่นี่ก็หาลาเหลืองอ่ะ พี่นี่ถามอะไรนะคิดซะก่อนน่าเกลียดที่สุดเลย นักบวชไหนก็จะมาขับรำทำเพลงแล้ว เรามาสร้างบุญสร้างกุศลไม่ใช่มาสำรวจวัด ค่ะฉันลืมค่ะฉันชอบเสียงเพลงเห็นเสียงดีอ่ะพูดแล้วพูดให้จบลูก เดี๋ยวเธอจะเป็นมลทินอยู่ในจิตใจ เดี๋ยวนี้พระเทศเด่นที่วัดวาอารามบางทิ้นบางทีลูกทำให้ภิกษุที่เขาบริสุทธิ์มีธรรมะปล่อยเศร้ามองไป แต่เราต้องรู้เลยลูกธรรมะก็คือธรรมะนะสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมะนั้นไม่ใช่สิ่งบริสุทธิ์นั้น มันก็ไม่ใช่พระ นั่นไม่ใช่เสียงของพระเทศเด่นชีลูกเออ เป็นเสียงขององค์ชายเทพฤทธิ์แห่งนครเชียงฟ้า องค์ชายเทพฤทธิ์นั่นแหละลูกแกไม่ขอยบาย เสด็จพ่อนำมาฝากไว้หลายวันแล้วแหละ โอ้อาจารย์ค่ะองค์ชายมาประทับอยู่ที่นี่ บางวันก็พูดธรรมะบางวันก็พูดดีบางวันก็ร้องไห้บางวันก็ร้องเพลง พี่เราไปเยี่ยมองค์ชายกันหน่อยดีไหมล่ะ แต่จะไม่ไกลบายอยู่ดูองค์ยิ่งช่วยช่วยงามงาม โอ้ยอย่างอื่นไหมลูกก็ตาใจเยี่ยมนั่นนะมิตรแต่นั้นมันเด่นกับยามทุกข์ไอ้ยามเรามีความทุกข์ความสบายมิตรเยอะแยะลูก แต่เวลายามทุกข์ถ้าใครไปเยี่ยมใครเห็นใจนั้นแหละลูกมิตรแต่แล้ว นั่นหนูขออนุญาตนะคะถ้าไปเยี่ยมอย่าขึ้นบนกุฏิลูกนะเรียกมาคุยกันข้างหลังถ้าไม่เข้าใจก็กลับมาเสียแล้ว เขาหวีคนจริตลูกเออ ค่ะหนูขอถวายอาหารนะคะวางบนผ้าลูกนะอ่านั่นแหละวางนั่นแหละเดี๋ยวออกมากรวดน้ำอุทิศทานค่ะอย่าขึ้นข้างบนนะลูกนะเรียกมาคุยกันข้างหลังที่ลานวัดเออไปแต่อยู่กุณนั้นแหละ อยู่พลือจิตใจฉันไม่ไกลบายใจนี่ ซาก้นปองว้าวว้าว อุปทานจริงๆไอ้พี่ปุ้ยนี่กลัวอะไรแล้วอาจารย์บอกไม่เป็นอันตรายเชิญเสด็จเลยค่ะค่ะ ตอนนี้มาทราบข่าวว่าบ่าวพี่มีสบาย อ่อนนาหรือใจน้อง งอไม้ว นวลละอองยืนตอดเนตร เหล่านี้แต่สังเกตนะ จะโนรถไปจากกระพงเสด็จลงสู่ปืนปานสูตา อเจิญเสด็จลงมา จะได้สนทนาการ องค์ชายคะ องค์ชายเทพฤทธิ์เจ้าค่ะเสด็จมาข้างล่างก่อนนะคะองค์ชายเทพฤทธิ์ค่ะองค์หญิงเกศแก้วเสด็จมาเยี่ยมค่ะเชิญพระองค์เสด็จลงมาข้างหลังนะคะ เชิญนะคะ ได้ยินสำเนียงเสียงก็เรียกองค์ชายโอ้เป็นเจ้าบทเจ้ากลอนด้วยค่ะ เสียงดีดี ช้ามิได้องค์ชายรีบลงมาไวไว โอ้นวล นง จอมยงมาจากไหน พี่ลงมาแล้วพี่ลงมาแล้วองค์ชายธุระ อะไร บอกมา โอ้ว่านวลเอ้ยนวลนวลเอ้ยนวล โอ้ว่านวลเฮ้ยนวลนวลเอ้ยนวล เชิญชวน องค์ชายพี่ลงมายืนใกล้ไกล แล้วนี่ไง แล้วนี่ไง วันนี้น้องมา กันด้วยเอ้ยสวยทั้งสองคน มารถเมล์ หรือมาจักรยานยนต์ มอเตอร์ไซค์ มาช่วยจำรม รามทักษิณ น่ายินดี และมาเรียก พี่เอ๋ยมายืนอยู่ไกลไกล คณะอาจารย์ รองอธิการ และประธานชมรม ทักษิณ น้องเอ๋ยยินดี แต่มีเวลาว่างตอนนี้ไปนั่งร้านลาบเป็ดกันไหม ตาแต่จังตาแต่จัง น้องไม่ต้องมาทุกเอ่ยมาโศก คอยตันโคกมาเสีย ตอนนี้เสียงว่านี่เมีย ไม่เป็นไร เจ็ดวันแปดวันใจดี ไปกับพี่ไม่น้องน้องจ๋าที่เธอเรียกลงมานี่มีธุระอะไรยืนใกล้ใกล้เป็นบุญ ขอบคุณ ทั้งสองยุพินมาช่วย เอ่ยชมรมรามทักษิณยินดียิ่งใหญ่ อีกช่องคืนมาลาวน้องสาวนะ พี่อย่ามายืนไกลขอให้เธอได้เห็นใจพี่ลงมาแล้วนวลนองพี่ลงมาแล้วนวลนองธุระอะไร ลองบอกเอ้ยบอกที่เข้าใจ เอจา เอจาจ้าจ้าน้อยแม่ น่าสงสารจริงๆนะคะเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนด้วย องค์ชายขากราบถวายบังคมเดี๋ยวองค์หญิง อะไรคะ องค์หญิงทำไร อ้าวให้เกียรติองค์ชายแสดงความเคารพสิเดี๋ยวไหนอะคะองค์ชาย แต่ก็นี่ไงก็บอกว่าเป็นองค์ชาย แล้วองค์ชายได้แต่ขึ้นเกลือนไหลมันตอนบุกโอ้ พี่นี่ปากแม้น่าเกลียด ลูกจะมีเวลาไหนดูแล สุขภาพล่ะอ่ะมันน่าจะมีบุคลิกเลยค่ะ ตีว่าด้วยฉันว่ากากเป็ดเปรมปรามเปรมปรามก็โยเพ่โอ้ อืมองค์ยิ่งค่ะแต่พอตอนนั้นลังไอ้ตะกอขึ้นเซ็ตมันปังปอนหนึ่งอ้อ พี่นี่อะไรสักทีแล้ว สวัสดีนะคะองค์ชายเออวัดดี <coughs> น้องมากันแต่พระไหนนี่ อะไรนะ พี่ถามว่าน้องมากันแต่พระนู่ เออพระนี้ ลึงลังหลบไหม อะไรนะคะลึงลังหลบไหม ไอ้ไรนะว่าแคบหลบไหมแคบหลบไหมแคบหลบไหม ครับได้เลยคงยิงครับพ่อแล้วและได้เห็นแล้ว องค์ชายมาประทับอยู่ ในสำนักพระอาจารย์หลายวันเลยใช่ไหมเย่สิบกว่าวันแล้ว แล้วไม่คิดถึงพระนครเหรอคะ ไม่เป็นห่วงเสด็จพ่อเสด็จแม่เหรอข้องใจ ข้องใจนอนไม่หลับ แล้วเมื่อไรจะกลับนครน่ะ